โดยการท่องเที่ยวปีนังเปิดตัวแคมเปญครับ เปิดโลกปีนังกับสิ่งมหัศจรรย์ทั้ง เจ็ด ตอบโจทย์การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ โดยมีการจับมือ เค ที ซี มอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใช้จ่ายไร้พรมแดนไปติดตามครับ เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรมนิวซีซั่น อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นายโยซุนฮินมนตรี แห่งรัฐปีนัง ด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ พร้อมด้วยนายมูฮัมหมัดริชวนอาบูยาชิตนะครับ ซึ่งเป็นกงสุลใหญ่ประเทศมาเลเซีย ประจำจังหวัดสงขลา นายอุยช็อกเยียน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการท่องเที่ยวปีนังนำทีม มีการเปิดตัวแคมเปญครับ เปิดโลกปีนังกับสิ่งมหัศจรรย์ทั้ง เจ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายอัมพลพงษ์สุวรรณ นายสำริดบุญยรัตน์ รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ นายธนวัฒน์ภูลศิลป์ ประธานหอการค้าจังหวัดสงขลา ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานหาดใหญ่ และภาคเอกชนในจังหวัดสงขลาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ นายโยซุนฮินมนตรีแห่งรัฐปีนัง ด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์เปิดเผยว่า ตามสถิติก็จะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเยือนปีนังปีละประมาณ สาม ล้านคน และหลังจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ทุกอย่างรวมถึงเทรนด์การท่องเที่ยวก็ได้มีการเปลี่ยนไป ประชาชนให้ความสำคัญกับการความเป็นส่วนตัวด้านความปลอดภัย รวมทั้งตระหนักรู้ถึงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอีกด้วย ดังนั้นการท่องเที่ยวปีนังจึงมีการปรับกลยุทธ์ใหม่ มีการปรับวิสัยทัศน์ใหม่ของปีนังในปี สองพันสามสิบ โดยยังยึดถือความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม นำเสนอการท่องเที่ยวที่ทั้งเป็นส่วนตัวและปลอดภัย นอกจากนี้ได้ปลดล็อกมาตรการการเดินทางเข้าประเทศ โดยนักท่องเที่ยวไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่บริเวณนอกอาคาร ไม่ต้องขอวีซ่า และไม่ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ มีการมอบประสบการณ์ที่ดีครับ ที่สุดเลยให้กับนักท่องเที่ยว เนื่องจากปีนังได้มีการจัดเตรียมแหล่งท่องเที่ยวที่มีความหลากหลาย นายอุนช็อกเยียน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการท่องเที่ยวปีนังระบุนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวชาวหาดใหญ่หลายคนคุ้นเคยกับการไปปีนังอยู่แล้ว เนื่องจากมีตัวเลือกการท่องเที่ยวที่มีความหลากหลาย และเริ่มตั้งแต่รถไฟที่มีบริการถึง สิบสอง ขบวน เพื่อข้ามไปยังเกาะปีนัง เริ่มรอบแรกตั้งแต่เวลาตีห้ายี่สิบนาทีครับและรอบสุดท้าย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเวลาของประเทศมาเลเซีย ขณะที่รถบัสมีสามเที่ยว ส่วนใครที่สะดวกเดินทางด้วยรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวก็สามารถดำเนินการด้านเอกสารได้โดยง่ายที่หน่วยงานขนส่งจังหวัดในภูมิลำเนาของตัวเองครับ สำหรับการท่องเที่ยวในแคมเปญเปิดโลกปีนังกับสิ่งมหัศจรรย์ทั้งเจ็ดประกอบด้วยนะครับ เอส แคป ปีนังสไลเดอร์เป็นสไลเดอร์น้ำกลางแจ้งที่ยาวที่สุดในโลกซึ่งได้รับการบันทึกใน Guinness World Record โดยมีท่อน้ำสไลด์ยาวถึง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เมตรนะครับ สองครับก็จะมี Entopia นะครับ by ปีนัง Butterfly Farm เป็นเขตรักษาพันธุ์ผีเสื้อและแมลงเขตร้อนแห่งแรกของโลกเป็นแหล่งรวมสายพันธุ์ผีเสื้อเขตร้อนที่บินอย่างเป็นอิสระมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว ในส่วนที่สามเนี่ยนะครับก็จะเป็น The Habitat นะครับปีนังฮิลสะพานเชือกแขวนที่สูงที่สุดในโลกรองรับด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำที่ทำให้สะพานความยาว สองร้อยสามสิบ เมตรท่ามกลางป่าฝนอายุ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีมีความปลอดภัยขั้นสูงสุดอย่างที่สี่ครับเทคโดมปีนังเป็นสไลเดอร์แนวตั้งแบบลอยตัวแห่งแรกของโลกจากศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์เครื่องแรงและเคลื่อนไหว อย่างที่ห้าเนี่ยนะครับ The Gravity นะครับเป็นกิจกรรมโหนสลิงที่สูงที่สุดในโลกจากชั้นที่ หกสิบห้า ของตึกนะครับคอมทา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของปีนัง อย่างที่หกครับเป็น The Tops Rainbow Skywalk ทางเดินลอยฟ้าแบบโค้งแห่งแรกของโลกมีความสูงจากระดับน้ำทะเล แปดร้อยสิบหก ฟุต อย่างที่เจ็ดครับปีนังฮิลเส้นทางรถรางผ่านอุโมงค์ที่ชันที่สุดในโลกเพื่อชื่นชมความงามของธรรมชาติ ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเป็นเป็นบรรยากาศเรื่องของการไปท่องเที่ยวในแหล่งต่างๆทั้งเจ็ดจุดเนี่ยนะครับที่ทางปีนังประเทศมาเลเซียได้มีการประชาสัมพันธ์และนอกจากนี้ครับทางการท่องเที่ยวปีนังร่วมกับ เค ที ซี จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวแคมเปญเปิดโลกปีนังกับสิ่งมหัศจรรย์ทั้งเจ็ดสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวปีนังที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครตอบโจทย์ทุกความต้องการของนักเดินทางทั่วโลกที่แสวงหากิจกรรมสุดท้ายกับเปิดโลกเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ในปีนังอีกด้วยโดย เค ที ซี ครับพันธมิตรด้านการท่องเที่ยวรายใหญ่มอบสิทธิพิเศษให้กับสมาชิกบัตรและให้การสนับสนุนเรื่องบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านทาง เค ที ซี World Travel Service นะครับ นอกจากนะครับ ได้มีการพูดคุยกับทางกรรมการบริหารผู้จัดการที่ได้มีการนำเสนอในเรื่องของแคมเปญต่างๆนะครับในส่วนของผู้จัดการการตลาดเพื่อการท่องเที่ยวและสันทนาการ เค ที ซี หรือว่าบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับนางสาวภัทธิรา อนันต์โชติพัฒน์นะครับ ก็บอกนะครับว่า เค ที ซี ได้รับความไว้วางใจจากการท่องเที่ยวปีนังให้เป็นพันธมิตรหลักช่วยสนับสนุนด้านการตลาดและการประชาสัมพันธ์ เค ที ซี จึงขอมอบสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกที่มีแผนการที่จะเดินทางจากหาดใหญ่ไปท่องเที่ยวยังปีนังก็คือสมาชิกสามารถนำคะแนน เค ที ซี Forever ทุกๆ หนึ่งพัน คะแนนแลกรับส่วนลด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทในการจองที่พักครับ รวมไปถึงรถเช่าแพ็กเกจ One Day Trip และบัตรเข้าชมแหล่งท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรับสิทธิพิเศษเมื่อจองโรงแรม The Prestige ปีนังในราคาเริ่มต้นเพียง สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อคืนเท่านั้นครับ เรียกได้ว่านะครับในการท่องเที่ยว ปีนังนะครับหาดใหญ่ไปปีนังประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับหลายคนเคยเดินทางไปเห็นบรรยากาศเรื่องของสถานที่นะครับเรื่องของแลนด์มาร์คจุดสำคัญ location ต่างๆในพื้นที่ปีนังแล้วหลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ยนะครับทางประเทศมาเลเซียก็ได้มีการพัฒนานะครับให้เป็นยุทธศาสตร์ในเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศของมาเลเซียด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่ปีนังก็มอบสิทธิพิเศษครับร่วมกับทาง เค ที ซี นะครับหรือว่าบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน ใช้สิทธิพิเศษมอบรายละเอียดต่างๆอย่างครบครันเลยครับทั้งห้องพักอาหารสถานที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆเรียกได้ว่า เพียบพร้อมไปด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะครับรายละเอียดต่างๆที่ท่านผู้ชมจะได้รับแบบจุกๆกันไปเลยครับ นี่นะครับที่ทางมาเลเซียนะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวค่าใช้จ่ายนะครับก็ไม่ได้สูงสักเท่าไหร่โดยเฉพาะการท่องเที่ยวนะครับเป็นพื้นที่รอยต่อของเรานะครับระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับ